แดดออกแล้ว
ช้างตัวนี้
อะไร
ด้วย
นุชถ่าย YouTube
อยากถ่ายด้วยเหรอ
ถ่าย วันนี้เบสมานี่ อยู่ด้วยกันแล้วตีกันเนาะอยู่ห่างกันแล้วก็ร้องหากัน นู่นน้องนะคะ น้องออกมาวิ่งเล่น สูงขึ้นหวะ สูงเลยสูง ไม่ฝุ่นตลบเลย
ดูที่ว่าวันนี้จะกินไหมทีเนี้ย ลูกโซ่ยาว
แม่พลอยนี่ห่วงลูกมากเลย
ไม่
ไม่เรียกแล้วเบส คนเขาจะวิ่งเล่นมาห่วงมาห้ามอะไรเนี่ยฮะ
เอาปีนปีนปีนลูกปีนเอาปีนโอ้โอ้โอ้เอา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 
อะไรนี่
เอา พอดีเลยเราออกมาทางนู้นมาแมคโครแมคโครกับรถบด <laughs> แมคโครกับรถบดมาอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไปแล้วครับท่านอุ้ย
หมุนมาแล้ว
ไปแล้วดูแม่พลอย
เบสมานี่
ตายวันนี้แหละ แม่ตายวันนี้แหละวันนี้
คนเขาไปเล่นลูกไม่ได้ไปไหนหรอก
ลูกไม่ได้ไปไหน
นั่นก็เหอะไม่สนใจแม่เลยไม่มาหรอก
โอ้ยเนาะ มาเร็วๆมาหาแม่เร็วๆมาเร็วๆหาแม่เร็วๆเร็วๆเออหาแม่แม่เรียกอะหาแม่
โอ้ยฝุ่นตลบ
เอาจะเอามาอยู่ทั้งวันเนี่ยดูได้ไหมนี่โอ้ยพี่พลอย อันนู้นเขาก็อยากเล่นนะคะคุณแม่ก็ห่วงลูก สงสัยต้อง
ขาดแน่นอนเละ
ขาดแน่นอนพี่เต้ย
เบสมาดิ
โอ้ยขอคนละเวงเอาเด้อบัดนี้
สงสัย
เบ็ดก็อยากวิ่งแม่ก็ห่วง ดูคุณแม่ ไม่เอาเต้ยจะเล่น
แม่พลอยห่วงลูกแม่พลอยห่วงลูก
พี่พลอยไปทางนู้น
ไป เบสมานี่ มานี่มานี่
เต้ยต้อง
นึกว่าขาดไม่เหลือหรอก
หลุดแน่นอน
อย่าดื้อสิเบส
เขา
อยู่กับแม่ไปวิ่งเล่น
กลัวลูกเขานี้ เขากลัวลูกเขานี้ขาดแน่นอนวันนี้ไม่เหลือหรอก
จักสนีไปไหนหรอกก็อยู่นี่แหละ
โอ้ยคนจะวิ่งเล่นก็พอได้เล่นแล้วบัดนี้เอ้า
<laughs>
คุณแม่หวงดู กลางหูก็ทีรีใส่เลย ให้เขาวิ่งก่อน
คนเขาจะวิ่งเล่นแล้วมาห้ามอะไร
คุณแม่พลอยห่วงนะคะแม่ค่ะ แม่ห่วงลูกเบ็ดเลยอดวิ่งเลยแล้วนะผู้สาวว่าเอาพาออกมาวิ่งข้างนอก ให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่ของคุณยายบอก คุณแม่โวยวายคุณแม่โจโวยวาย
แม่พลอยก็อยู่เฉยๆมาไหมให้ลูกวิ่ง
ถ้าปล่อยเบสนะยิ่งหนักเลย
เบสแล้วยิ่งจะไปเลยเลย
แต่ปล่อยเบสลิงแห้งหนักเลยสู่ขาดปุ๊ด
เอาเบสวิ่งเข้าบ้านก็เข้าบ้านตามนะยังงืดแต่ตอนนั้น ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
งึดมาก